เอาล่ะน้องๆทุกคนดูวันนี้ลูกก็มาอยู่กันในเกม Sakura Sakura Simulator นะครับผมจริงๆผมอัดไปแล้วรอบแรกแต่ว่าดีว่าไฟล์คลิปแม่งมันพังก็เลยต้องมาอัดใหม่แม่ความสนุกกูหายไปหมดเลยทีนี้เดี๋ยวทีนี้รุ่นพี่รุ่นพี่ไปไหนครับ ไอ้เฮ้ยแม่งมุกเยอะชิบหายพอกูมาเล่นรอบสองไม่รู้จะสนุกหรือเปล่าเนี่ยอ่าไม่เป็นไร นะเข้ามาโอ้ยมีแมวอ่าแล้วเข้ามาก่อนเลย ตรงนี้เนี่ยนะฮะตรงนี้เนี่ยมีที่เปลี่ยนชุดด้วยนะฮะอ่าโอเค action เรามีชุดอะไรบ้างเรามาดูดีกว่าทุกคนจริงๆก็มีชุดบางชุดที่ผมยังไม่ได้ใส่ดูนะเอ้ยชุดนี้อันยูนิฟอร์มเหรอ slim อะไรวะ เฮ้ย เป็นสาวมวยแล้วบัลเลตโอ้โห <laughs> ชุดนี้มันยังไงกันวะแปลกๆเออเหมือนว่าเทปที่แล้วที่ผมไปดูฮะในห้องนี้เนี่ยมันมีเงินด้วยนะเว้ยทุกคน นี่เงินฟรี หนึ่งหมื่นเยน เยี่ยมนะฮะ ถามว่าเราอยู่กับใครนะฮะบ้านใหญ่ขนาดนี้อยู่คนเดียวฮะ นี่เป็นห้องอาบน้ำนะฮะ ใช่แล้วนี่เป็นห้องอาบน้ำ ส่วนห้องนี้เป็นห้องอ่า
ซี บี ดี บี ดี ดอบดอบเย
ถามจริงนะเว้ยบ้านใครมันใช้ส้วมสีฟ้าวะเนี่ยไม่ใช่บ้านผมนะหนึ่ง ถึงเวลาสาวน้อยอย่างเราที่จะต้องไปโรงเรียนกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยว่าเกมนี้มีอะไรให้กดบ้างอย่างเช่นปุ่มเนี้ย jetpack เนี่ย jetpack นี่มันไม่รู้มีไปทำไมนี่โอ้โหย อ๋อมีไว้แบบสำหรับคนไม่มีรถอะไรอย่างงี้ปะเวลาไม่มีรถก็จะแบบปิ้วไปแรงๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราพุ่งกันก่อนนะฮะ ไม่ธรรมดาแล้วเกมนี้นะฮะที่บินได้ก็ เหลือจะเชื่อแล้วอ่ะโอเคนะฮะเอ้ยเราดูนี่ mission เรามีอะไรบ้าง ยู เอฟ โอ no start อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปกป้องเอเลี่ยนจากหุ่นยนต์ ไอ้ภาพที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้นะก็คือมันก็คือความคิดของผมนั่นเองนะฮะเอ้ยโรงเรียนอยู่ไหน เอ่อโรงเรียนอยู่ไหนครับจอดรถจอดรถดีๆก่อนแล้วกัน เราต้องทำเหมือนเราไปโรงเรียนจริงอยู่วะเออนี่โอเคสวัสดีจ้า ไฮ ฉันหิวอ่ะหิวหรือเปล่าอุ้ย นี่เพื่อนเรานะเนี่ยใช่ไหม ยูลุกไน ขอบคุณนะเอ้ยนี่คือเพื่อนเราเพื่อนรักเราเลยนะฮะว่าแต่เพื่อนจะไปไหนหรอเราจะไม่บูลลี่เพื่อนนะฮะเราจะรักเพื่อน อ๋ออยู่อ๋อนี่มันบอกอยู่ด้วยนี่ อยู่ห้องหนึ่งชั้นหนึ่ง เราเราเหมือนกันปะแล้วเราอยู่ห้องไหนไม่มีข้อมูลอะไรเลยหรือไงเนี่ยอุ้ยเราไปสวัสดีคนนี้ดีกว่า เฮ้ยสวัสดีจ้า ฮัลโหลไฮโอ้โหอันนี้คงไม่ใช่อันนี้เป็นเพื่อนสนิทเรานะผมว่าจำจำหน้าไว้จำหน้าไว้เลยเพื่อนไปเรียนชั้นไหนเหรอเพื่อนเออฉันกำลังจะไปห้องหนึ่งห้องชั้นหนึ่งอะนะเออ เอาเดี๋ยวฉันไปด้วยดิได้ไหมจับจับมือได้ไหมอุ้ย เย้เราเดินด้วยกันแล้วโอ้โห อ่าหนึ่งหนึ่งใช่ไหมตรงนี้ป่ะตรงนี้ป่ะ น่าจะตรงนี้ป่ะ อ้าวแล้วชั้นไหนเป็นชั้นไหนเฮ้ยกูไม่รู้ชั้น ปล่อยมือก็ไม่ได้ อ๋อนี่ไงอ๋อปล่อยอย่างนี้เอง อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปไหนเดินไปไหนเดินไปไหนเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราพาเขามาหน้าห้อง หน้าห้องก่อนจะได้รู้ว่าเขาจะพาเราเขาจะไปไหน อ้าว อ๋อสรุปไม่เรียนแล้วโอเค เฮ้ยผมว่าผมต้องผม <laughs> ผมต้องหันให้เขาตรงๆหรือเปล่าวะ หันไปทางนี้นะ เอาไม่เรียนไม่ไม่เอาแล้วเหรอเออนี่ไง โอเคเดี๋ยวเราเดินไปด้วยกันอู้น่าจะเราน่าจะเรียนชั้นเดียวกันมั้งผมว่า ใช่ไหม มันกระตุกจังเลยเดินมาที่นี่มันก็โอ้ยกูสับกูแรงอยู่นะเดินอย่างเชื่องช้าแบบไม่ร้อนไม่รีบร้อน ห้องน้ำชายถ้าเราเข้าห้องน้ำชายเขาจะว่าอะไรเราปะ <laughs> ห้องนี้ปะเอ้ยห้องนี้ไงเออห้องนี้แหละโอเค อาจารย์ค่ะหนูมาแล้วค่ะ ที่นั่นที่ที่นั่นตรงของเราไง นี่ไงที่เราโอเค โอเคเดี๋ยวร้านนั่นเดียวกับอาจารย์ อ๋อนี่ไงทำงานทำโอ้โอเคโอเค เธอเราไปเล่นบ้านเรากันดีกว่าเธอนะเธอไม่ต้องเรียนแล้ว <laughs> จะพาเธอไปกินเลี้ยงอ่าซูชินะโอเคปะ อาจารย์จะว่าอะไรเราบอกว่าอันนั้นผอบอกว่า <laughs> คงไม่ใช่หรอกมั้งใช่ไหม โอเคนี่อันนี้ร้านร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้มามาร้านนี้ก็ได้ร้านนี้ก็ได้มา เดี๋ยวเราพากินเลี้ยงแล้วกันนะ โอเค ลงมา อุ๊ย อุ๊ย เดี๋ยวความสามารถเรามันเหนือ เอาออกมาได้แล้ว เดี๋ยวไม่ออกมาเลยจริงเหรออ๋อนี่ไงโอเค มามามา เราไปกินซูชิอ้าวปิดเหรอ โอ้ร้านปิด มาวันนี้เดี๋ยวเราจะไปซื้อของกันดีกว่านะ เรามีตังเลี้ยงให้เราเลี้ยงไหม อ่าซื้ออะไรดีแซนด์วิชปะ โคล่า ไป ไป กลับบ้านดีกว่าไปบ้านเรานะเธอมาโอเคมาขึ้นรถ โอ้นี่ปะอันนี้คือซอยบ้านเราปะ อ่าใช่ปะเอ้า แม่นบ่นี้ เดี๋ยว อันนี้คือซอยบ้านกูปะเนี่ย เอาบ้านกูอยู่ไหนอ่ะ <laughs> ลงทางเข้าบ้านตัวเองบ้านตัวเองอยู่ไหนเนี่ย อันนี้บอกว่าวะ เออนี่นี่นี่เนี่ยโอ้เจอแล้วบ้านกู โอเคมามาเธอลงมา เรากลับถึงบ้านแล้วนะเธอตามมามาเลย มาเธอเข้ามานั่งก่อนเข้ามานั่งด้วยกันก่อนไหมไป ไปนั่งดี ไม่ก็ไปนั่งอ่ะนั่งนั่งเป็นไหมนั่งเป็นไหม เออนั่งนั่งกินกับข้าวเนี่ย เอาให้ของ อ่าให้ โคล่า แล้วก็ เซนเอ้าไอ้เหี้ยกูให้โคล่า <laughs> เดี๋ยว กูให้แซนด์วิชหมดเลย ขอคืนได้ไหม มานั่งกินด้วยกันไหมกูไม่ได้กินเลย <laughs> แล้วกูให้ไปหมดเลยกูให้เท่านี้แหละ กันละกันละกันรวยวันนี้รวยเปย์ไงพี่เปย์วันนี้พี่เปย์ มาเข้ามาห้องเรามาเธอมา เต็งมาเต็งเข้ามาในห้องเรามา มานอนด้วยกันมา โอ้ย ใจไม่หวั่นไหวไม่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 ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเอ้ยก็เปลี่ยนแล้วแม่งไปเล่นผู้ชายแล้วก็ดีกว่า เอาละ <laughs> อืม แล้วก็ เดี๋ยวควายเออ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เฮ้ยผอมึงทำอะไรวะ ต่อยกูเปล่าต่อยเปล่า ถ้าเราต่อยสาวตำรวจเป็นยังไงวะ กูจะโดนจับไหมวะเนี่ยมาเลย ไม่กลัวไม่กลัว ขนาดกูยังสามารถ ผลัก ตำรวจได้เลย อยากโดนจับตำรวจผมอยากโดนจับแบบคุณตำรวจ ผมอยากโดนจับคุณคุณตำรวจฮะขี่ดีเลย มาดิ อยากโดนจับอะครับ มามา มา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  บินก่อนบินก่อนบินก่อน อุ้ยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ผมว่าผมว่าเริ่มเริ่มเริ่ม โอ้ พี่มาแล้วพี่จะมาทำลายพวกเองนี่แหละ อุ้ย อ้าวแล้วกูหมุนจอไม่ได้ไอ้เหี้ย อ้าว เพื่อเออตาย เฮ้ยไม่เอาเราไม่เอาชุดนี้ เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่าออกไปที่ตำรวจ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป เออตายหมดโอ้ไม่ไม่นะกูไม่น่าเลยกูล็อกบ้านได้ปะเนี่ยกูล็อกบ้านได้ปะ กูขอล็อกบ้านกูอยากล็อกบ้านเอาไอ้เหี้ยแม่งเต็มบ้านกูแล้วกูเปลี่ยนชุดก่อนไอ้เหี้ยกูต้องเปลี่ยนชุดแบบตอนนี้กูต้องเปลี่ยนชุดเลย เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนชุดก่อนนะ ช่วยเพื่อนมึงก่อนนะนี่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  เออ ต้องพา มันไปโรงพยาบาลด่วนๆไม่กูวับเอาก็ได้วะไม่เป็นไร hospital คุณหมอคะช่วยหนูด้วยค่ะ กูช่วยครับกูช่วยพี่มาช่วยแล้วนอนเอ้ยคุยก่อนคือผมเปลี่ยนชุดให้มันยังไงอะ แล้วเปลี่ยนไม่ได้จริงเหรอ เปลี่ยนชุดเลย เปลี่ยนชุดก่อน เฮ้ยเฮ้ยอยากเปลี่ยนชุดนะเอ้าหายเฮ้ยหายไปไหนอะ ไม่นะเพื่อนเพื่อนกูไม่น่าเลย เอาเป็นว่าเราผิดพลาดทางเทคนิคนะฮะ <laughs> เราเสียใจ ผมเสียใจมากๆเลย reset ได้ป่าววันนี้ อุ้ย ใช่ปะ ใช่ปะ เฮ้ยเอ้ย เย้เรากลับมาเหมือนเดิมแล้ว เย้ แต่เมื่อก่อนโอ้โห คิดถึงอ่ะโอ้คิดถึงร่างเดิมเลยโลกที่สดใสของผมผมไม่น่าทำเรื่องเมื่อกี้เลย โอเคครับผมช่วงเกมนี้จริงก็มีอะไรให้ทำอีกเยอะแยะมากมายครับซึ่งผมก็ยังไม่รู้ว่าผมจะต้องทำอะไรนะฮะก็โอเคนะครับใครที่ชอบเกมนี้ก็กดไลค์นะครับให้ถึงสักสิบไลค์นะฮะใครอยากให้มี อี พี สองรอบหน้าก็ เม้นมาบอกได้นะครับผมอย่านะฮะเม้นมาบอกกันได้นะครับใครอยากให้ผมทำอะไรนะฮะหรือว่าผมเล่นอะไรผิดไปก็บอกกันได้นะครับผมนะโอเคเอาเป็นว่าไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันทุกคนนะก็ไว้เจอกันนะครับผมบ๊ายบายยูฮู บ๊ายบายหน่อยเร็วบ๊ายบายหน่อยเร็ว เฮ้ยเมื่อกี้ผมไม่น่า <laughs> ผมไม่น่าเลยว่ะโอเคไปเจอกันนะฮะ